สวัสดีค่ะ อัปเดตสถานการณ์วันเกิดของแม่เพ็ญค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เพ็ญได้รางวัลจากลูกสาวค่ะ วันเกิดของแม่เพ็ญมันตรงกับวันอาทิตย์เลยซื้ออะไรไม่ได้ แกล้งลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่งอยู่ที่โซฟาค่ะ เข้ามาหาแม่ ซื้อดอกไม้มาให้แม่แม่แม่ก็เลยก็เอาใส่แจกันขึ้น ขึ้นหิ้งพระ มีวิตามินติดบ้านอยู่นะนี่วิตามินนี่วิตามินไม่รู้เขาเอามาหรือเปล่า ปกติเขาจะมีวิตามินให้ มัดโบด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง จะอ่านให้ฟังแว่นตาแว่นตาแม่ก็ไม่มีแว่นตาแม่วางตรงนู้นอ่ะอ่าเอาอ่านเอาหัวลง เอาหัวลงแว่นตาอยู่นู่นเดี๋ยวแปลแว่นตา อ่านหัวลง ไม่ได้ใส่แว่นตาเลยอ่านเอาหัวลง Gratulerer med dagen til verdens beste mamma. Elsker deg kjempemye. Mm, kyss og klem fra Julie og Sofie. นะคะไม่เป็นอ่านเป็นภาษาภาษานอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวจะไปเป็นภาษาไทยนะคะอืมสุขสันต์วันเกิดค่ะคุณแม่ แม่ที่หนึ่งที่ดีที่สุดในโลก รักแม่มากๆ ฝากสวัสดี แล้วก็เคลมค่ะ แก้มชนแก้มอ่ะ สวัสดี สวัสดี จากพี่จูลี่กับน้องโซเฟีย เขียนชื่อพี่สาวเขาด้วยค่ะเมื่อคืนนี้ฝันเห็นพี่จูลี่นะ
Mm.
เออ เมื่อคืนนี้แม่ฝันเห็นพี่จูลี่ วันเกิดของแม่ แล้วเขารู้ว่าแม่จะไปทำบุญนะมั้ง
Ja, kanskje.
เออ แล้ววันเกิดของแม่ด้วย เขาคงจะมาอวยพร
Mm.
เนี่ยเขาคงจะมาบอกว่า เออ เดี๋ยวได้ของขวัญจากน้อง เขียน card มาด้วย card กับน้องสาวคนเล็กกับคนโต จะเอาขึ้นหิ้ง ขึ้นหิ้ง ไม่เป็นไม่ได้ซื้อดอกไม้นานเลย ปล่อยปละละเลยจริงๆเลยพักหลังเนี่ย <laughs> เพราะว่าทางทางโลกทางกิเลสมันเยอะ เนี่ยค่ะ เปิดแล้วค่ะดอกไม้ สวยงามมาก เก็บหนังยางไว้ใช้นะคะ ไม่เป็นไม่เก็บหนังเอ่อไม่ทิ้งหนังยางเก็บเอาไว้ เอาไว้ใช้ประโยชน์หลายๆอย่าง มัดปากถุงอะไรต่ออะไรหน้ากุหลาบไม่เป็นก็จะทำความสะอาดนะคะ ตัดเฉียงๆอย่างนี้ เขาจะได้มีเนื้อที่ดูดน้ำดูดวิตามิน เลี้ยงดอกไม้ ดอกไม้จะได้อยู่นานๆนะคะ อืม สวยพอดีเลย สวยไหมคะ โชว์ก่อน ดอกไม้ขึ้นหิ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลย ขอให้ลูกสาวของแม่จงมีชีวิตอันประเสริฐ สมบูรณ์ทุกอย่างจ้ะ
Hei, hei.
ไอเด็กส่งพิซซ่า
Liksom pizza?
เด็กส่งพิซซ่า <laughs> นี่คุณลุงซื้อมานะคะ หนึ่งสองสาม เปิดดูด้วยกันเลยอู้อันเบลอเลย
Ja, det er morsomt på dans i går, eller?
อันเบลอเลย ค่ะทานด้วยกันนะคะทุกคนมาค่ะ
Ja, det var det.
เดี๋ยวแม่เพนจะเอาจานไปตั้งก่อนนะ ไปกินด้วย กัน
Mye folk?
Nei, jeg bare tar dem av.
Ja. Du liker sterk mat, liker chili?
ได้ liker at
Uh, ja.
Ja. Men ikke jalapeños?
Nei, ikke.
Ja.
Ja, da må du nok plukke litt.
Vil du ha isbiter på glasset ditt?
Nei takk.
Syns godt med isbiter. <laughs> Eat, eat, eat. Så jeg spiste mat på tempen. Men
Du skulle spise på tempelet, eller?
jeg spiste tempen.
Mm. Hva har du spist for noe?
Mye rart. Hvis du skal si navnet, så jeg vet ikke hva som er hva.
Nei.
Spise alt det som sto fram på bordet. Pizza, pizza. Bare noen minutter.
Det er noe rart altså med den Peppes pizza nå.
Hvor rart, hvordan da? Er det varmt inne her, eller?
Ja.
Hvorfor? Jeg liker.
Ja, jeg syns det når vi spiste sist gang òg. Eller det var litt sånn søtaktig, men
Mm.
jeg vet ikke om det er tomatsausen eller hva det er for noe.
Ja, jeg synes den var litt søt.
Mm.
Ja.
Tenkte på det.
Hvorfor er det sånn, da? Er det kjipt å eier, eller? Samme forrige gang.
Mm.
Søtt. Mm. Men det var ikke samme pizza.
Det var ikke samme pizza, men det er fordi det var pizzaen som var søt sist gang.
Mm. Men det, det var skifter eier, eller hva?
Kokk heter ikke eier. Ikke edderkopp.
Eieren
Det er ikke samme pizza som det var lenger. Forrige gang òg var sånn.
Ja.
Da var det det var annen saus.
Jeg var kylling med noe saker.
Ja. Mm. Men dette var ikke. Italienerne har flyttet hit, eller? Siden da søtt.
Ja.
Nei, italiensk pizza var veldig god.
Den var god, den.
Men det var boller og disse brød.
Mm.
De som er søtt. Mm. อืมเสียงดัง
Mhm.
แม่หวังเสียงดัง ทานอาหารด้วยกัน ไม่พูดนะคะทุกคนไม่พูด ครอบครัว
Var du flink til å lage mat hjemme, eller? Middag og sånn?
Um, ja, jeg lager middag, men bare sånn enkel middag.